บ่ได้หมูบ่มีป่วยบ่มีหยังได้อยู่นี่บ่
หมูนี่พันธุ์สายพันธุ์นี่บ่มีโรคเนาะ
ลูกมานี่ลูกก็บ่ตายนี่นอกจากว่าออกมาใหม่ๆแม่นอนทับ
ครับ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 
ลูกเอาหลายๆแม่ทับตายจังซี่นะ
อ๋อ บัดจีคลอดไอ้เลือดรู้จักอยู่เลือดอยู่บ้านพื้นที่บ้านนี่ก็คือบ้านคำเจริญ
คำเจริญแต่ผมบ่แม่นคนคำเจริญเนี่ยผมคนหน้าเมืองพุ่นหน้าเมืองอำเภอพังโคนพุ่นนะ
น้าเมือง สุดยอดสุดยอดเป็นกำลังใจให้ได้บ่เลือดเด้อ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพวันนี้มาชมหมูโอ้ดารามาแล้ว
ดูพุ่นนะวนบ่ปั่นท่อ
โอ้หอพันธุ์เลี้ยงได้ละคะ
แม่พันธุ์นี่
ไอ้บุญเลิศสวัสดีบุญเลิศครับสวัสดีครับเลี้ยงหมู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> ในพื้นที่จักไรนี่
12 ไร่นั่นแหละครับอันเดียวกันสนวดตัวเดียวกันสนวดตัวเดียวกันแต่คือแบ่งโซนแบ่งครึ่ง
อันเดียวกัน คือ
แต่ทั้งนี้
อ้อมกระเบื้องเบิดเลยหมูมันก็ออกมาได้แล้วนี่
แม่นครับ ก็คือเป็นส่วนนี้เลี้ยงสัตว์ ส่วนนั้นปลูกต้นไม้ประมาณนั้น
ได้ลูกค้าแล้วบ่ไอ้บุญเลิศ
เห็นบ่ ลูกค้ามีแล้วแต่ก่อนก็คือหลายขึ้นยาก
วันนี้ได้ทัน
ได้ลูกมาผัด บ่มีคนมาเอาสินะ
โอ้
เดี๋ยวนี้หมูหัน
วันนี้เลี้ยงบ่อั้นบ่บัดนี้
ร้านหมูหันเพื่อนเห็นมาเห็นแล้วเพื่อนแล้วก็มาเอานำ
ตัวซ้ำไหนจังปล่อยล่ะตัวน้อยบ่
ตัวละซ้ำเพื่อนไปหันขายแล้ว4 โล 5 โล 6โล 7 โล
อ๋อสิตัวน้อย มัน
บ่เกิน8 โล
เพิ่นใกล้สิคลอดแล้วบ่มีลูกแล้วบ่ตั้งท้องแล้วบ่
ท้องได้2 เดือนนี่ละเดือนปลาย2 เดือนนี่ละนี่
ได้ตัวผู้จักตัวได้ตัวผู้จักตัว
ตัวผู้ผมเอาไว้3 ตัว
ตัวแม่มีจักตัวบัดนี้
ตัวแม่16
การเลี้ยงไอ้บุญเลิศเลี้ยงจังไดเลี้ยงง่ายบ่
ปล่อยไปยามเช้ากะเทห้ำให้กิน แรงกะเทห้ำให้กิน ห้ำบ่ได้ผสมน้ำได้เทแห้งๆเลย
เพิ่นก็สิหากินเอง
เนี่ยใบกล้วยที่เฮาซ่อมหญ้าเฮามาทำเทลงนี้นี่
ครับ
เทกองไว้นี่เทเป็นต้นเลย กัดกินเอง
เพิ่นก็กินเอง
บ่ต้องสับเด้
โอ้ยบุญอันเทิงๆก็มีไปย่างไปเบิ่งมันสิแล่นนำไปอยู่บ่
อันนี้ผมกับที่จะว่าบ่ปลูกต้นไม้บ่นี่ค่อยกันเลยเอามาต้นไม้มาปลูกใส่เพราะห้ามมันได้ห่มให้หมูอยู่นะ
<laughs> อ้อมไว้ โอ้เพิ่นเอาย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงๆครับ
นี่
ปลูกไผ่มันบ่กินบ่อนอ้อไม้นะ
ว้ายกินแล้วบ่ได้กินมันดอกคนน่ะ
มันสิเหลือบ่ติ
หมูกินมัด
ห่วย
คนก็กินแหนงมันแหละทางเทิงมัน
<laughs> เอาอันตะกี้ไอ้บุญเลิศว่าสิเฮ็ดอีหยังนี่น้ำนี่
อันนี้เนี่ย จะเอากบเข้ามาปล่อย
บ่อ้อมไว้
ยามฝนตกไหมมันสีแห้งฝนตกไหมให้กบไข่นะ
อ๋อ
หน้าโนนว่าง่ายๆหน้าโนนหน้าลุบจังสินะ
หมูมันบ่กินบ่กบ
มันก็กินได้กันแล้วแต่มันแล้ว
<laughs>
นี่บ่ปลูกไว้นี่
นี่ล่ะปลูกให้มันร่มจังหน่อย
ปลูกไว้ แม่นให้ เป็นหยังจะมักม่วง
ครับ
ยามเฮากินบ่ทันมันล่นลงมาก็ใกล้หมูมันกินมะม่วงสุกนะ นั่นแหละประมาณนั้น
เบิ่งไอ้บุญเลิศที่พาไปส้มหมูแล้วครับหมู15ตัว15แม่เพิ่นเลี้ยงไว้มีหม่องปล่อยแล้วละว่าโอ้
อันนี้ก็เอารถไถมาดันไว้ให้เป็นหน้าโนน
ย
ยามฝนตกมามันก็สิขังยามแล้งมันก็สิแห้งนะ
ครับครับครับ โอ้บรรยากาศดีไว้ยังมาแรงมากไอ้บุญเลิศ
กอไผ่กิมซุ่งปลูกไว้ไว้ให้หมูอยู่ ไว้กันดินพังลงคลอง
ครับครับครับ ตัวหูจะคว่ำมันอยู่บ่
อยู่หมดแหล้วหมูผมหูทุกตัวเด้
บ่
หูทุกตัวได้หมูน่ะเพราะว่ามันเกิดอยู่นี่มันน้อยอยู่นี่บ่นี้มันซื้อหมูใหญ่มาดิ
บ่ เออโอ เออเออ
ซื้อหมูน้อยมา
เออ
ก็คือ
ไอ้นี่
ล็อตที่จะถึงนี่ที่จะคลอดที่ล็อตที่จะมานี่100
บ่
ตัวเท่าไรตัวละ 600 60,000เด้
เอาโอ้ เออเขาจะเอาเบิดบ่
เอาบ่แม่นเอาเบิดเทื่อเดียวดอกเทื่อละ4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว
เขาก็ปล่อยไปทีละหน่อย
แม่นเพิ่นสั่งโทรมาเฮาก็ขังไว้ให้เพิ่นมันก็มาเอาไว้
ไปเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งในหมูตัวคันเป็นออกมานี่คิดว่าตัวหนึงคือยังตัวแมงสิออกมาหลายเป็น
นี่ สูงสุด
จักตัว
13
โอ้13 แม่
ลูกมันน่ะ
13ตัว
สูงสุดต่ำสุดก็6ลูกมันน่ะ ลูกดกเด้
โอ้
แต่ละตัวบ่มีหมูจ้อยเด้
บ่มีหมูจอยหมูงาม
คันจ้อยอีหลีก็คือหมูแม่ลูกอ่อนที่ว่าลูกเพิ่นหลายๆ
ครับ
เฮาก็ไปหาห้ำอ่อนมาให้เพิ่นกินเสริมหัวอาหารแน่ แต่ตอนเพิ่นเลี้ยงลูกน่ะ
ตอนนี้ เพิ่นงามเนาะมึงเนี่ยเนาะ
งามอ้วนพวกเนี่ยพวกน่ะ มันเพิ่นกินผักหญ้ารวมพร้อมมันเพิ่นอยู่
ให้อาหาร
มักหอยกันหลายผมซื้อมักหอยจูบมาลงสอง
ไอ้บุญเลิศให้อาหารจากมือจากขับ
เสาแรง
โอ้ใส่เจ้าแรงเลย
เสาแรงนี่มาเทใส่นี่เด้นี่
อ๋อเท่นี่
นี่
เออเออเออ
นี่ยังบ่ได้เกลือนี่
เออ
เดี๋ยวสิเกลือนี่
เอาบ่ให้ได้เกลือบ่เอามาลองให้มันกินมึงดู
ยัง
โอ้ยหมูเพิ่นครับเบิ่ง
เนี่ย
ให้อาหารเท่าละกระสอบเพิ่นบ่อยู่นี่
เสาเบิดหมู่นี่นะเสาสอบแรงสอบนั่นได้
โอ้
เบิดหมู่นี่นะ
สอบหนึ่งจักกิโลแล้วนะ
20 โล แต่ก็คือเพิ่นได้กินอย่างอื่นเสริมนะ
อ๋อเสริม
เสริมก็คือพวก ผักพวกหญ้านี่ละ แต่แม่ลูกอ่อน
ครับ
กินห้ำอ่อนกินไอ้หัวอาหารได้ตัวจนพวกจ้อยๆซุ่มที่ว่าเพิ่นลูกกินนมนี่
โอ้
ผมบ่ได้ปล่อยให้มันจ่อยลงเด้
เอาเทบึ้มลง
เนี่ย เทลงนี่ง่ายๆนะบ่ใช้เวลาแป๊บเดียวนี่
กินแป๊บเดียว
กินบ่ให้กินเหลือเด้ถ้ากินเหลือปุ๊บมันจะบูดนะ
เออ
อันเก่าก็คือความลอกทิมนี่
เออ
เพราะว่ามันจะมีกลิ่นนะ
เออเออเออ
เนี่ยประมาณนี้
โอ้
คันเพิ่นกินคันมันเลียจนนั้นเฮาเสริมให้จักหน่อย
ครับครับครับ
ไปเลี้ยงให้เป็นภาระหลาย
เลี้ยงให้มันง่ายๆนี่จี
แม่น นี่เด่นเนี่ย ถ้าเป็นหมูแม่ลูกอ่อนผมก็เอาเข้านี่นี่
บ่เขาคอกนั่น
เข้าคอกนี่ให้เพิ่นไปกินข้างใน
มันมีลูกอ่อนอยู่บ่อย่างนี้
มี5 ตัวยังขายบ่เบิด
โอ้ลูกตัวน้อยๆนะ
มันน้อยมันบ่ผ่านนะ
เออ
นี่เด่นนี่
โอ้บัดพวกใหญ่นี่ก็ยืนข้างนอก
แม่นซุ่มใด
จุกกันเลือดบาดนี้
มันกับบ่แม่นความสุขดอกมันก็ เฮ็ดอันใดมันก็ยากอันนั้นล่ะแต่เฮาก็เฮ็ดได้มันได้เฮ็ดได้เลี้ยงมันแล้ว
ได้เลี้ยงแล้วติ
แม่น
บัดสิขายเป็นอีโตดมันนี่ล่ะนี่
แม่มันนี่คือสิบ่ขายดอกคัน
คันมีตลาดปานนี้เนาะ
เฮาขายลูกมันดีกว่า ลูกมันเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังเอาไปเลี้ยงเอาไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่นนะ เฮาผลิตขึ้นมาอย่างเดียว
เออเฮาผลิตให้เขาเจ้าเขาเจ้าได้ตลาดมาแล้วก็คักแล้ว
แม่น เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่น
โลตกโลเท่าใดอันห้ำน่ะเลือด
ห้ำแก่นี่มัน20โลมัน130
กระสอบนึงนะ
กระสอบหนึ่งโล6บาท7บาท7บาท
โอ้งามงามพวกนั้นหมู
แต่ห้ามอ่อนนะกระสอบหนึ่งมัน230ห้ามอ่อนเอามาให้หมูแม่ลูกอ่อน
มันตั้งท้องโดนมาได้บุญเลิศ
4เดือน
แสดงว่าปีหนึ่งสองเทื่อ
สองเทื่อปีหนึ่งสองเทื่อไป ประมาณทั้งมันเลี้ยงลูกบ่เกิน11เดือน
11เดือนเนี่ยสองเทื่อ
แม่น
แม่หนึ่ง11ตัวประมาณนั้นอย่างขี้ไร่
ตีกลมๆแล้วบ่ต้องเอาหลายมันดอกเอาจัก8ตัวก็เข้าตัวนี่แหละ
มีโรค
เฉลี่ยตัวน้อย
มีโรคบ่บุญเลิศโรคมันน่ะ
บ่ได้หมูบ่มีป่วยบ่มีหยังได้อยู่นี่
มีโรคเนาะ
ลูกมาเนี่ยลูกก็บ่ตายนี่นอกจากว่าออกมาใหม่ๆแม่นอนทับลูกเอาหลายๆแม่ทับตายสินะ
อ๋อบัดสิคลอดไอ้บุญเลิศรู้จักอยู่ว่ามันสิคลอด
สิคาบขี้เหงื่อนี่ คาบขี้เหงื่อเฮ็ดเป็นห้างเพิ่นสิ
โอ้รู้สึก
เฮาบ่ให้เพิ่นคลอดอยู่ข้างนอกเด้ คลอดอยู่ข้างนอกก็คือเฮาได้ประสบการณ์คือว่าถ้าคลอดอยู่ข้างนอก เพิ่นกินลูกกันได้กินได้
บ่เพิ่นนี่
เฮาไล่เขาคอกเอาเขาคอกได้ให้ไปคลอดอยู่ในคอกเด้
โอ้
กาเพิ่นเจ็บท้องเพิ่นห้นห้องหูจักดอก ก็เอาเข้าคอก เพิ่นคลอดแล้วเฮาก็จัง
ครับครับครับ
อนุบาลในคอกได้ประมาณสักกาลูกเพิ่นแข็งแรงอ่ะก็จะปล่อยไปพุ้นได้บัดนี้เขาเป็นโซนหมูแม่ลูกอ่อนเลยเด้โซนทรายใหญ่น่ะ
บ่
ก็คือลูกแต่ยำๆเลยอยู่นี่นี่
เออปล่อยทั้งในนั่นเลย
ข้างในหั่นเลยนี่เฮ็ดผมเฮ็ดประตูนี่เห็นไหม
เพิ่นบรรลุเฮาก็ปล่อยทั้งนั้นนั่นเลย
แม่นเฮ็ดประตูนี่ไว้ก็คือ
ให้มันลึบๆ
ให้ลูกเพิ่นแข็งแรงก่อน
ครับ
ลูกได้ประมาณสักเกือบ20มื้อ2อาทิตย์อ่ะ ก็คือเข้าไปร่วมกันให้อาหารร่วมกันอยู่หั่นเลย
ครับ
หมูแม่ลูกอ่อนเฮาเพราะว่าคอกเฮามันบ่หลาย
ครับ
คอกมีอยู่6-7คอกเอง
เขาต้องมีตลาดบ่ยังไงคันเลี้ยง
แม่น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 บ่มีตลาด
คันบ่มีตลาดนี่แย่เลย
ไปบ่ได้
คันมีผู้ว่าผู้ที่มารับเฮาล่ะโอเค
แม่นไปได้แต่ก่อนโอ้คิดหลาย
คือหลายแล้วที่มัน
คิดหลายลูกออกมา
กินตับกินใจเฮาแล้ว
โอ้ยกินเฮาเด้
เออ
แต่
มาที่นี่ก็โอเคแล้ว
โอเค
สมมุติว่ามีตัวที่ขายพ่อที่ขายเฮาก็โทรหากันตลอด
พอขายก็คือแม่นเพิ่นมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเพิ่นหันหลายตัว
ครับสุดยอดเลย
อันนี้บ่พอให้เพิ่นหมดแล้วนี่
งามอีหลีแต่ว่าไงบ่ได้
หมูความงามเด้
งามงาม
บ่ขาย
ก็คือสบายใจแล้วเรื่องการกำไร
ครับ ประมาณนั้น
โอเคแล้วอ้ายบุญเลิศก็เลี้ยงไว้หลายโลด
ประมาณ ก็ช่วงมัน ส่ำนี้เฮาต้องเลี้ยงไว้ว่า
ประมาณเดือนใดมันสิออกคลอดลูกนี่ อ้ายบุญเลิศ หลายๆ นี่ กาว่า
แม่นี่ออกก่อนหมู่ แม่นี่ท้องได้ประมาณ 2 เดือนปลายแล้วนี่
4 เดือนมันก็คลอดแล้วติ
แม่น ก็อีกเดือนกว่าๆ ก็คลอดแม่นี่
โอ้
เดือนปลายๆ ก็ประมาณมกรา ต้นมกรา
แต่ว่าอย่าให้มันคลอดพร้อมกัน มันสิเมื่อยบุญเลิศโพด
ถ้าคลอดบ่พร้อมกัน แม่ได้ออกก่อน มันก็ปล่อยออกมา มันตัวผู้ก็สม
ครับ ครับ ครับ
ประมาณนั้น
ก็คือรู้สึกว่าการเลี้ยงหมูนี่บ่ยาก แต่ว่าต้องมีตลาด
คันเฮาเลี้ยงขังคอก
ครับ
หาห้ำหาน้ำหาหญ้าให้กินในคอกนะ เป็นภาระแน่นอน ให้มันกิน
มันกินตามธรรมชาติมันไป
แม่น ก็คือ <coughs> ยามมื้อเช้ามาผมมาเทห้ำให้
ครับ ครับ
แล้วก็ไปแล้วทางใหม่แล้ว แล้วก็ไปหาหญ้าหาหยัง แต่งสวน ว่าง่ายๆ ไปแต่งสวน เอาขี้เหื้อขี้หยังเข้ามาให้มันกิน ประมาณนั้น
ครับ นี่แหละ เอ้า อยู่ดีมีแฮงไอ้บุญเลิศ เดี๋ยว
เห็นบ่นี่ขี้เหื้อนี่ผมเอามากองใส่นี่
เอาไปให้มันเป็นหยัง
ก็คือขยะไอ้พวกเศษหญ้าเศษหยังมาให้กินอยู่นี่เด้
เออ มันก็กินอยู่นี่
ครับ มากินอยู่นี่ พวกเศษไม้เศษหยังมากองถิ่มไว้นี่ล่ะ
ครับ มันก็กินไป
กลางคืนมันนอนอยู่นี่เด้
บ่
นอนอยู่นี่ คันหนาวๆ มันก็เข้าไปนอนใน
เออ มันหนาว มันหนาวอยู่บ่บุญเลิศ
คันเย็นๆ มันก็นอนตุ้มกันเด้ กองจุ่มพูนเด้ มาเบิ่งนะดึกๆ เออ
ว่า
กองจุ่มพูนเด้ นอน เออ นอนกองกันเด้ นอน
เออ เพิ่นหนาวเพิ่นหนาวติ
ใกล้กันนะ แม่น
โอ้
เขาก็รู้จักเขาอยู่ได้หนาว
การเลี้ยง บอกตามความเป็นจริงก็เลี้ยงง่ายอยู่ แต่ว่าต้องมีตลาด ว่าง่ายๆ
มีตลาด พื้นที่เฮาต้องมี
การพูดถึงครึ่งๆ ไว้บุญเลิศ คันรู้สึกว่าเฮาขายเวลาสมมุติลงทุนกับการให้ห้ำให้หยังจังซี่ แต่ว่าต้องขายเร็วแม่นบ่ หมูนี่
แต่ตอนนี้น่ะ ห้ำค่าอาหารเพิ่นก็ขายลูกเพิ่นน่ะ ประมาณอยู่ทุน
อยู่ทุน
อยู่ทุนบ่ได้เด้
บ่
ได้กันนิดหน่อย
<laughs>
ได้มิ่น แต่เฮามาอาศัย
อาศัย
ที่เครื่องสูบขึ้นไปน่ะ เห็นบ่
เออ เออ
ขี้เพิ่นนี่ก็ไหลลงคลอง
โอ้ เพิ่นอ่านเนี่ย เพิ่นบ่ได้อ่านกำไร
ขี้เพิ่นไหลลงคลอง สูบน้ำขึ้นไปสิเอาสวนให้งาม ว่าง่ายๆ
ผมเบิ่งนี่ ไอ้บุญเลิศลงทุนด้วยความสุขเจ้าของมั้งนี่
นั่นล่ะ ก็คือสิเอาน้ำขี้หมูนี่ ขี้ไก่นี่ น้ำฝุ่นนี่ขึ้นไป
เออ
สวนตัวเทิง
ผม ว่าง่ายๆ มันอยู่ทุนพอดีเพิ่นว่า
เออ มันได้บ่หลาย
พี่น้อง
ก็ซ่างมัน
ผมไอ้บุญเลิศแล้วว่า การที่เราเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี่ เรายังบ่ได้กำไร
ต้องการสิเอาพุ่นน่ะขี้เพิ่น
พุ่นน่ะ
มันไหลลงคลอง
เออ เพิ่นบ่อึด
แม่นบ่ ปูปลา
เพิ่นบ่อึดเงิน
บ่ละ มันต้องไปจั่งซั้นนะ
บ่ เอาความสุขเจ้าของซะก่อนกัน
แม่น
เออ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับการเห็นหมู แม่น เห็นหยังนี่เนาะ ไอ้บุญเลิศเนาะ โอ้
ก็คือมาเฮ็ดเกษตรนี่
เออ
ที่จริงนะ คันบ่มาเฮ็ดเกษตรนี่
ครับ ครับ ครับ
อาจสิบ่ฟื้นซ้ำเด้ ผม
ไอ้บุญเลิศป่วยบ่สบายนะ
โรคโควิดลงปอดนะ
เออ ช่วงโควิดมา
แต่ผมป่วยอยู่นอกพุ้นเด้
อยู่นอกว่ามันสิตายแม่นบ่
ว่าสิตาย
เออ
บ่คิดว่าสิได้กลับมาบ้านเด้
เออ บ่ได้คิดว่าจะมากลับมาเมืองไทยเลย
มา
เป็นจั่งใดบาดนี้ เอาเว้าให้ฟังหน่อยมันเป็นจั่งใด
ก็ เพิ่นรักษา
อยู่ประเทศใด ไปประเทศใด
ไปประเทศมาดากัสการ์
มาดากัสการ์
แล้วป่วยอยู่พุ้น แล้วเพิ่นก็ส่งไปรักษาอยู่มาดากัสการ์ รักษาบ่ได้ ส่งไปเซาท์แอฟริกา
โอ้
ไปรักษาอยู่เซาท์แอฟริกา คือว่าหายใจเองบ่ได้
หนักแล้ว
หนัก
เฮ็ดจั่งใดจั่งรอดมาเมืองไทยบัดนี้
ก็เพิ่น หมอเพิ่นดี หมอเพิ่นใส่ใจ ยา บริษัทเพิ่นดี ว่าง่าย บริษัทเขา
เขาก็เลยดูแลเฮา
จนหาย จนตรวจโรค จนหาย แล้วก็ส่งมา
ส่งกลับไทย
มาก็มาละเก็ก
มาพักอยู่ไทยอีก
กักตัวอยู่พัทยาอีก
โอ้ ที่ว่าข่าว
ช่วงแรกๆ ช่วงหนักๆ น่ะ
เออ ไปอยู่ทั้งโรงแรมน่ะ
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ตอนมาเหยียบเมืองไทยเป็นไง ไอ้บุญเลิศ
หยุดเลย
ตอนมาเหยียบเมืองไทยว่ากูเหยียบเมืองไทยแล้ว
โอ้ ดีใจเด้ บ่คิดว่าสิได้มา บ่ได้คิดว่าสิได้มา คิดว่ากระดูกก็คิดว่าสิบ่ได้เอามา
เออ จนคิดปานนั้น คิดในใจเจ้าของ
ภาษาเฮาก็บ่ได้
ครับ
ไปก็คือแต่บริษัทเพิ่นก็ติดตาม เพิ่นพาส่งพาหยัง
บุญยังหลาย
แม่นๆ
ก็เลยกลายเป็นบุญเลิศ
แล้วก็มาอยู่บ้านเฮามาเฮ็ดเกษตร เกษตรบำบัด
เออ เกษตรบำบัด
ดีเด้
ก็นี่ที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้
เป็นหยังมื้อเช้ามาผมก็ย่าง
เออ
ย่าง
เออ
แต่ก่อนเฮ็ดงาน
เออ
มีแต่ออกกำลังกายก็ได้ย่างได้แล่น แม่นบ่ ออกกำลังกาย อันนี้เฮาเฮ็ดได้เวียกพร้อม
นี่เขาเรียกเกษตรบำบัด
แม่น แม่นแม่นแม่น
เลี้ยงหมู เลี้ยงปลูกผักปลูกมี บ่หวัง
บ่ตายง่าย
อนาคตบ่
สิยืนอยู่เด้
อนาคตยืน ยืนแน่นอนยืน
ยืนเด้
ยืน เยี่ยม เยี่ยม โอ้ย สุดยอดเลย เดี๋ยวจะมาหาอีกได้เรื่อยๆ เด้อ
ครับ
เอา นี่เขาเรียกเกษตรบำบัด มีความสุขกับการทำ
แม่น แม่น
สุดยอด
เฮาเฮ็ดอันใดมีความสุขเฮ็ดอันนั้นล่ะ
เยี่ยมยอด สุดยอดครับ เป็นกำลังใจไอ้บุญเลิศเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะมาไล่มาอีกเด้อ หาโตยากๆ ไอ้บุญเลิศ หามันที่กว้างเลย
มันก็ส่วนมากผมลงมาใต้นี่แน่ เข้าสวนนั่น
ผมสิย่างเข้ามาโลดเด้อสันเด้อ
แต่นอนเงียนนี่น้อยนักน้อยหนาได้นอนเงียน
เยี่ยมเยี่ยม ได้ภาพนิ่งไอ้บุญเลิศกันคักแท้ ไอ้บุญเลิศย่างเข้าไปใกล้ๆ หมูจักหน่อย งามหมูแล้วนะครับพี่น้อง
มึงเนี่ยสั่นมาเนี่ย
เออ เอานั่งลงจักหน่อย นั่งลงหย่องๆ ลง โอ้ย เนี่ยล่ะ คนมีความสุขกับการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้ คักอีหลีพุ้นน่ะ หมูเรางามครับ เอา ไอ้บุญเลิศ ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวจะมาหาอีกได้อบุญเลิศเด้อ
โดนๆ มาก็ได้ดอก มันจังผิดหูผิดตา
เออ ไว้งามคักเลย
อันนี้เจ้ามาสักเดือน 5-6 เดือนแล้ว
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณ 5-6 เดือน ครึ่งปี
คนเนาะ คนเบิ่ง คนติดตามบุญเลิศอยู่ บ้านพื้นที่บ้านนี่ก็คือบ้านคำเจริญ
คำเจริญ แต่ผมบ่แม่นคนคำเจริญเนี่ย ผมคนนาเมืองพุ้น
นาเมือง
นาเมืองอำเภอ
สุดยอด พังโคน สุดยอด เป็นกำลังใจให้ได้บุญเลิศเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับ สุดยอด ขอบคุณหลายๆ ครับ วันนี้มาดูชมหมูป่าครับ เพิ่นมีตลาดแล้วครับ พี่น้อง ไผอยากมาเบิ่งพื้นที่กับบ้านคำเจริญ มาหา
ผู้ใดอยากได้ลูกเอาไปผ่าไปหยังก็มาเอาได้หางามๆ
มาเอาโลด
ให้
มาเอาอยู่ฟาร์มเพิ่น
มาเบิ่งก็คือมาคุยกับคนที่มารับไปหันนั่นล่ะ มาคุยนำเพิ่น
แม่นแม่น สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจให้ <coughs> เนี่ยครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
มีตัวงามด้วย
โอ้ งามงาม แม่น เดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ลงให้คนเบิ่ง เออ สุดยอด สุดยอด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ครับ สุดยอดครับ เบิ่งหมูเพิ่นนะครับ พี่น้องพุ้นน่ะ งามแท้ เพิ่นมีตลาดแล้วครับพี่น้อง ไอ้บุญเลิศเลี้ยงหมูป่า งามแท้หมูลาวนะ โอ้ย คักอีหลี สุดยอด